หน่อไม้จ้า หน่อไม้ต้มแล้ว สิตากแดดเด้อจ้าเด้อ ตากแดดแห้งๆ เอาถ้าไปกินอยู่เมืองนอกเด้อจ้า มันบ่มีคือเมืองไทย ก็เลยต้องแปรรูปเป็นอาหารแห้ง เก็บไว้กินโดนได้จ้า ที่สำคัญก็บ่หนัก เวลาเอาไปก็บ่ได้คิดยากเรื่องน้ำหนักจ้า ตากแห้งๆ เก็บไว้กินโดนได้ ต้มแล้วก็ไปตากแดด ตากให้แห้ง แพ็คใส่ถุง เวลาสิกินก็เอามาต้มใหม่ แช่น้ำแล้วก็ต้มใหม่ มันก็คืนโต แกงได้จ้ะ แกงแซ่บคือกัน ลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดไปทำงานเมืองนอก ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด แต่ว่าสำหรับผู้ที่เคยไปแล้วก็คิดว่าน่าสิรู้จักอยู่ดอกเนาะ หาแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาไปไว้ถ้ากินตั่วเนาะ โดนๆ ได้กินของบ้านเฮานี่ โอ้ย สุดยอดเลยเด้อจ้านี่เด้อ ไปหาซื้อมันก็ไกล ลำบากหม่องไปหม่องมา ที่สำคัญก็ราคาแพง แพง เสียดายเงินเนาะค่ะ ไปแบบนี้ก็แก้ขัดได้อยู่ เวลาหิว เวลาอยากกินของบ้านๆ เฮาก็เอาออกมาเฮ็ดกินจ้ะ แซ่บคือกันเด้อจ้า หน่อไม้ หน่อไม้สดๆ เฮาล่ะเอามาฝานตากต้ม ต้มบ่ต้องจืดหลายก็ได้ พอลวกๆ นี่ก็ได้จ้า ต้มพอลวกๆ เอามาตากแดดแห้งๆ แพ็คใส่ถุง แห้งแล้วก็แพ็คใส่ถุง อย่าให้อากาศมันเข้า มันสิได้บ่อับบ่มุ่ง ผักขี้เหล็ก หน่อไม้ คลิปที่แล้วนะเฮ็ดหน่อไม้ต้ม โอ้ หน่อไม้เผาเด้อจ้ะ หน่อไม้เผา หน่อไม้เคี่ยน อันนั้นเอาไว้ถ้าไปหมก ถ้าไปหมก ถ้าไปซุป อันนี้ถ้าไปเฮ็ด เอาไปแกง เอาไปผัดจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ หน่อไม้ตากแดด